ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA INNOVA นะครับคันนี้เป็นตัว 2.0 ตัว V นะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเป็นปี 2012 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ตามหาอยู่นะครับ คันนี้นะครับตัวเลขไมล์นะครับเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องตัวเลขไมล์นะครับ สำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่าไม่แพงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับ INNOVA สีดำคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นสีดำนะครับตัวสีเนี่ยเงางามนะครับ สภาพโคมไฟด้านหน้านะครับตัวสภาพโคมเนี่ยไฟใสสวยงามนะครับตัวโคมใสสะอาดนะครับ มีตัวไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้านะครับมีตัวสเกิร์ตนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นตัวโครเมียมนะครับสวยงามนะครับตัวไฟคู่หน้านะครับก็สภาพสวยทั้งคู่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับสภาพก็สวยที่เห็นเลยนะครับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับมือเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมทั้ง4บานเลยนะครับมีโครเมียมนะครับคาดยาวเลยนะครับถึงประตูหลัง สำหรับคันนี้นะครับก็บอกได้เลยนะครับเอาออกไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับตัวยางเนี่ยเป็นยางปี 2020 เลยนะครับเอาไปเนี่ยใช้ได้อีกนานนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับตัวสภาพโคมนะครับโคมไฟนะครับเป็นสีแดงนะครับทับขาวตรงกลางนะครับมีโครเมียมนะครับพาดกลางนะครับเป็นโลโก้ของ INNOVA นี่ก็จะมีตัวโลโก้ 2.0 ตัว V อยู่ด้านหลังนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับ ตัวสภาพเบาะนะครับตัวปีกเบาะตัวอะไรก็ไม่ได้ทรุดตัวนะครับสภาพเบาะยังสวยอยู่นะครับ มันสนหน้านะครับเรียบร้อยดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวลายไม้นะครับเป็นลายไม้สีเข้มนะครับก็ดูสวยงาม สำหรับตัวเบาะแถวกลางนะครับความพิเศษเลยนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับสำหรับตัว V นะครับตัวเบาะเนี่ยแถวกลางเนี่ยจะเป็นเบาะ แยกนะครับเป็นเบาะ2ตัวนะครับเป็นออกเป็นสไตล์ VIP นะครับ ตัวเบาะก็สามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับมีที่วางแขนพนักแขนนะครับเรียบร้อยนะครับนั่งได้สบายเลยนะครับตัวเบาะกลางเนี่ยค่อนข้าง VIP เลยนะครับแล้วก็ตัวจอกลางก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวเบาะด้านหลังด้วยเบาะแถวหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งได้จริงนะครับตัวเบาะแถวหลัง นี่เราดูเป็นตอนหลังนะครับก็จะเป็นเบาะถึง3แถวด้วยกันนะครับ อันนี้เราเปิดให้ดูด้านข้างนะครับคือถ้าเราพับเบาะเนี่ยจะมีที่เก็บของด้วยนะครับแต่ถ้าเราวางเบาะลงมานะครับตัว ที่วางขานะครับนี่อันนี้ให้ดูกันชัดๆเลยยังเหลือ นั่งกันสบายๆนะครับ ตัวฐานเบาะก็กว้างนะครับด้านหลังแถวที่3เนี่ยนั่งได้จริงสบายเลยนะครับตัวแอร์นะครับก็มีถึง3แถวนะครับด้านหน้านะครับแถวกลางนะครับและแถวหลังนะครับก็มีมาให้ครบ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 78,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าตัวเลขไมล์เนี่ยน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับตัวปีแล้วนะครับ สภาพก็ สวยงามอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับตัวเลขไมล์เรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยเป็นแบบหนังนะครับมีตัวลายไม้นะครับอยู่ด้านบนนะครับก็จะมีตัว ควบคุมเครื่องเสียงนะครับตัววิทยุเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นตัวจอทัชสกรีนนะครับนี่ มี Navigator มาให้ครบนะครับตัวนี้ พร้อมด้วยตัวกล้องมองหลังนะครับ ซึ่งใช้ในการขับขี่ได้ง่ายได้นะครับสำหรับตัวรถที่ยาวนะครับตัวแอร์เป็นดิจิตอลนะครับมีอุณหภูมินะครับสามารถปรับได้นะครับมองเห็นได้ชัดเจน ก็สภาพ อย่างที่เห็นเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าหา Innova ใช้งานเอาไปใช้งานต่อสักคันหนึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงสำหรับคันนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หาอยู่นะครับเป็น Toyota Innova นะครับรุ่นท็อปสุดเลยนะครับตัว 2.0 ตัว V นะครับเบาะแถวกลางเป็นเบาะแยกนะครับเลขไมล์เพียง 78,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะครับได้สีดำด้วยนะครับครบเลยนะครับราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับเพียง 395,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรีบติดต่อเข้าได้เลยนะครับตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ